กระโดดค้ำ วิวัฒนาการอันยาวไกลของการกระโดดค้ำ จากที่ค้ำด้วยไม้ไผ่ที่หัวไม้สวมไว้ด้วยเหล็กแหลมคล้ายประตัก เพื่อปักดินไม่ให้ลื่นไถล ข้ามไม้พาดด้วยท่าทางที่ไม่คุ้นตา และลงสู่พื้นที่เป็นทราย สถิติแรกสุดที่บันทึกไว้ 3.30 เมตร โดยนักค้ำชาวอเมริกัน วิลเลียม ฮอยต์ เมื่อพุทธศักราช 2439 จนกระทั่งถึงยุคเฟื่องฟูจวนเจียนจะสูงสุดเช่นปัจจุบัน ไม้ค้ำไฟเบอร์กลาสที่โค้งงอช่วยส่งให้กระโดดได้สูงอย่างน่ามหัศจรรย์ หัวไม้แบบประตักก็หายไป เพราะมีรางค้ำให้ปักถ่อได้อย่างมั่นคง ถ้าข้ามไม้พาดก็ยากที่จะหาจุดตำหนิลงสู่พื้นบนเบาะฟองน้ำที่อ่อนนุ่มขนาด 30 ตารางเมตร ช่วงเวลา 100 ปี สถิติพัฒนาขึ้นนับ2เท่าโดยเซอร์กี้ บับกา นักกระโดดค้ำชาวรัสเซีย นักกระโดดค้ำคนแรกของโลกที่กระโดดได้สูงกว่า 6 เมตร แบบฝึกกระโดดค้ำเช่น ราวออฟข้ามไม้พาด ม้วนหลังข้ามไม้พาด โหนเชือกกระตุกเข่า โหนเชือกพับเอว โหนเชือกพุ่งเท้า ไต่เชือกตัวตรง ไต่เชือกพับเอว แม่มดขี่ไม้กวาด กระโดดวนเวียน วิ่งเข้ากระโดด